ละครสั้น FC เรื่อง พ่อแม่ใจดีที่สุดในโลก ตามไปดูกันเลยนะคะ จะใจดีแค่ไหนกัน ช่วงนี้ขายของดีจริงๆเลยนะคะเนี่ย ฉันว่า วันนี้ เราต้องฉลองหน่อยนะคะคุณ ว่ายังไง ฉลองดีไหมคะ คุณเนี่ยฉลองตลอดเลย วันไหนขายดีหรือขายไม่ดี คุณก็ฉลองทุกวันอยู่แล้วน่ะ จะตามใจอะไรลูกอีกล่ะ อย่าบอกนะ ว่าจะพาลูกไปกินหมูกระทะน่ะ ตาต้องดีใจแน่ๆเลย ก็ว่าอย่างนั้นแหละค่ะ เห็นลูกบ่นว่าอยากจะกินตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้ว เอาสักหน่อยดีกว่านะคะ คุณน่ะ ก็คงจะยังไม่เบื่อ อาทิตย์ละครั้งเอง ใช่ไหมคะ อย่าทำหน้าแบบนั้นสิ ยังไม่เบื่อใช่ไหมคะ คำเดียวเองเหรอคะ เฮ้ย อยากให้ลูกกลับบ้านเร็วๆจัง เลิกเรียนแล้วมีความสุขจังเลย มีความสุขที่สุดในโลกเลย วันนี้อยากจะกินไอศครีม รสทุเรียน ไม่สิ รสมังคุดมันมาใหม่ ฉันต้องกินรสมังคุด เฮ้ย นั่นพ่อกับแม่ นั่งทำอะไรกันน่ะ พ่อครับ แม่ครับ ผมมาแล้วครับ ปรึกษาอะไรกันอยู่ครับเนี่ย เกี่ยวกับผมหรือเปล่าครับ จริงสิ แม่ครับ ผมขอกิน ไอศครีมรส มังคุดได้ไหมครับ มาถึงก็จะกินเลยนะ ตาต้อง ได้สิ รสมังคุด แต่ก่อนอื่น แม่ว่า ลูกจะต้องดีใจแน่ๆเลย เพราะวันนี้พ่อกับแม่จะพาลูกไปกินหมูกระทะ ร้านโปรดของเรา ไปไหมฮะ ไปไหมจ๊ะ สุดหล่อของแม่ ดีใจจังเลย แม่เนี่ย รู้ใจผมที่สุดในโลกเลยดูสิ โอ้โห แม่หน้าตาเหมือนนางฟ้า สวยมากๆเลยนะครับเนี่ย พ่อเนี่ยตาถึงที่สุดในโลกเลย มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว แม่แกน่ะ สวยที่สุดในรุ่น ฉันถึงจีบไงล่ะ สวยจริงๆนะเนี่ย ขนาดมีตีนกา ยังสวยสุดๆไปเลย <laughs> น้อยๆหน่อยค่ะตีนกงตีนกาอะไรกันคะคุณพูดแบบเนี้ยเดี๋ยวฉันก็ได้ไปกับลูกสองคนหรอกเข้าใจไหมคะ ห้ามพูดว่า ตีนกา โอเคโอเคโอเคห้ามทะเลาะกันนะครับพ่อกับแม่ ถ้าอย่างนั้นไปกันเลยดีกว่านะครับวันนี้ผมจะกินเบคอน หมูสามชั้นลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นหมูสาหร่ายวุ้นเส้นบะหมี่เกี๊ยวปลาเกี๊ยวกุ้งโอ้โห ไหนจะยำไหนจะทอดไหนจะลาบโอ้โหพ่อค่ะแม่ครับลุกสิครับแค่คิดผมก็หิวจะตายอยู่แล้วจริงสิอยากจะกินเค้กมะม่วงด้วย พ่อกับแม่ ลุกสิครับ แหมใจร้อนไปได้ร้านไม่หนีไปไหนหรอกนั่นลูกแม่จะให้หนูกินยันเที่ยงคืนเลยดีไหมฮะเอาไหม ว่าแต่ มีการบ้านหรือเปล่าวันนี้ ต้องทำการบ้านอะไรหรือเปล่า การบ้านไม่มีครับแม่คุณครูเข้าใจดีมากเลยเขาบอกว่าเด็กก็ไม่สมควรที่จะมีการบ้านอะไรเยอะแยะทำที่โรงเรียนก็เสร็จแล้วครับแม่ จริงๆครูเข้าใจดีมากๆเลยนะครับเนี่ย ก็ดี เฮ้ย แม่มีเรื่องจะเซอร์ไพรส์อีกเรื่องนึงแต่ว่ายังไม่เอาดีกว่าไปกินหมูกระทะกันดีกว่า โอ้โห คนยังไม่เยอะเลยปะ เราจะได้จองที่นั่งกันแบบว่าตรงไหนก็ได้3ที่ค่ะ <coughs> ได้ยินไหมคะเนี่ยคุณแป๋วแหวว3ที่ค่ะคุณแป๋วแหวววันนี้3ที่ค่ะ ป้าแป๋วแหววครับผมยังไม่สูงถึง130วันนี้ก็คงจะกินฟรีเหมือนเดิมนะครับ จ้า แหม สูงเร็วๆสิจ๊ะนี่ก็ต้องป.5 แล้ว เข้าใจไหม ทำไมอ่ะป.5 สูงไม่ถึง130เป็นไรล่ะคะแม่ แหม เดี๋ยวเถอะปีหน้าผมจะสูงสัก160ให้ดูสิ แม่ครับ พรุ่งนี้มากินร้านป้าแป๋วแหววอีกเลยนะครับผมจะถล่ม ร้านป้าให้เละไปเลยว่าผมเตี้ยนี่ใช่แน่ๆไม่หรอกนะ คิดมากไปลูก กินกินเร็วๆนี่โอ้โห ดูสิจ๊ะหมูเด้งๆเลยสุดยอด กินเยอะๆเลยนะจ๊ะเข้าใจไหม โอ้โห อร่อยจริงๆด้วยนะครับแม่ ผมขอกินของหวานต่อเลยก็แล้วกัน โห ร้านป้าแป๋วแหววเนี่ยสุดยอดจริงๆ พรุ่งนี้เราไปเที่ยวกันนะลูกนะ นี่เหรอครับ เซอร์ไพรส์ที่พ่อกับแม่บอก โอ้โห สุดยอดไปเลย ลงทุนมากเลยนะครับเนี่ยพ่อกับแม่ แต่งตัวเป็นไรครับเนี่ย ไม่เห็นจะต้องอินขนาดนั้นเลยนี่ครับ พ่อกับแม่เห็นผมเป็นเด็กอนุบาลหรือไง อายเขาจะตายอยู่แล้วนะเนี่ยไปเถอะครับพ่อกับแม่ <laughs> น่ารักจริงๆเลยพ่อกับแม่ฉันเนี่ยแต่งตัวเป็นอะไรน่ะหนูเหรอ แม่ครับมาตรงนี้หน่อยครับดูสิ ไม่ได้มาตั้งแต่อนุบาลแล้วโห ไอ้เจ้าฟลามิงโก้ตัวนี้ยังอยู่ที่เดิมอีกเหรอเนี่ยสุดยอดไปเลยนะแก ยืนขายาวตัวชมพูอยู่เนี่ยโหหน้าแกนี่มันตลกชะมัดเลยนะ แม่ครับ ไป เฮ้ยแม่ครับมันมีช้างด้วยแต่ว่า ไม่ได้ดู <laughs> ไม่ได้ถ่ายไว้ทุกคนตามไปดูกันเองแล้วกันนะ <laughs> ไป ดูตัวนี้กันดีกว่าแม่ครับหมีแพนด้าครับโอ้โห หน้าตาแกนี่อดหลับอดนอนแน่ๆเลย จริงๆแล้วอ่ะฉันอยากจะให้พวกแกได้ดูช้างจริงๆเลยนะมันน่ารักมากเลย เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ยโอ้โหแมวน้ำหรือเปล่านะ พี่ปอเขาสร้างอะไรของเขาเนี่ยนี่อะไรเนี่ยเต่า ตัวเบลเลอร์เลยเหรอโอ้โห และนี่น่าจะเป็น ปลาโลมา ไม่ได้มาสวนสนุกของพี่ปอนานมากๆเลยน่ารักทุกอย่างเลยแม่ครับขอบคุณมากเลยนะครับที่แม่ทั้งใจดีและน่ารัก รักแม่ที่สุดในโลกเลยครับรักพ่อด้วย กลับบ้านกันเถอะครับ ผมอยาก กินข้าวผัดฝีมือแม่แล้วครับ จริงเหรอแหมขี้อ้อนจริงๆเลย ถ้าอย่างนั้นกลับบ้านกันก็ได้จ้ะ อยากจะไปเที่ยวไหนบอกแม่นะเข้าใจไหมแม่จะพาไปทุกที่เพราะตอนนี้แม่แข็งแรงดี แม่กลัวว่าแม่แก่แม่จะพาหนูไปเที่ยวไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็แม่แก่เดี๋ยวผมจะพาแม่ไปเองนะครับขี่หลังต้องเลยก็ได้ <laughs> ผมรักแม่กับพ่อที่สุดในโลกเลยครับ ครอบครัวของเรามีความสุขจริงๆ